Get it together. Get it together. Get it together, I really wanna stay. I really want to I really need to know. Can we get it together? Get it together. Get it together. Get it together. I've been all my phone, I got options, and I don't want to tell you to trap, me สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะบอกว่ามูดแอนทอวันนี้คือง่วงมากเพราะว่าอะไรดูกิดนะคะแล้วคือท้องฟ้าคือแบบหลอนเข้าใะครับป้าคือมันคลืมมากแล้วแบบฝนวันนี้คือตกทั้งวันนะมูดแอนทอลก็คือจะมีความแบบเศราง่วงๆนนึงเนาะในได้ day นะคะวันนี้ดิฉันต้องไปสนามบินนะคะเพื่อไปรับน้องชายหรือว่าแบบเขาซื้นของฉันนั่นเองนะคะก็แบบลูกพี่ลูกน้องเนาะอะไรเงี้ยแต่ความพิเศษคือนางเป็นลูกครึ่งเกาหลีลุกคนแล้วแบบ นางบินตรงจากเกาหลีเพื่อมาเรียนที่สิงคปโปร์เลยเพราะฉะนั้นาต้องไปรับนางกันนะคะแล้วก็อาจจะแบบว่าอุ้ยมาโมยเป็นภาษาเกาหลีนิดน,นึงปะคือเราก็แบบก็เกาหลีอยู่หรือเปล่าเมคอัพใดๆโอเคเดี๋ยวไปจากกันที่สนามบินนะคะทุกคนตอนนี้เราก็แบบรับนองมาแล้นะคะแล้วก็ เดี๋ยวจะึ้นแท็กซี่นะคะเพื่อแบบกลับคอนโดเนาะสภาพเอือดมากตอนนี้ทุกคนต้องปิดกล้องก่อนเพราะว่าน่าเกียมากโอเคคอนเดนก็อยู่กับน้องชายแล้วนะคะอัน้องเซลอนยองเซลอันอเซลน้องพิ่งมาจากกหนังนะคะเพิ่งพิ่งบินจากสนามบินอินชอนลงมาที่ชางยีนะคะ ข้าวกินก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้น้องดิฉันหิวข้าวแล้วะคะ่ะ so To your time. I guess the house can lie, And it feels so bright. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. I can see it now. It's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. สวัสดีค่ะวันนี้วอนยอมจะพาไปคอสตาเลตไปช้อปปิ้งนะคะซื้อของทำอาหารวอนยออินด mm ี hmm. mm ้าันยอเมือเบคนบา้าผู้คนเดียวโอเคตอนนี้เราก็มาเลือกของนะคะกับน้องวาแบบเราจะไ,ไปทำอะไรกินบ้างนะคะทุกคนเซีหน mm ่อยโอจะซบโรนะ ี่ดอกบินถึงบินถึงสิงคโปร์ได้10ชั่วโมงพูดอังกฤษได้เลยนะประเด็นว่าเป็นลอขเได้เข้ามาแล้วอคนปูกข้าวเองน้องเกี่ยวเองของบนี้โฆษณาเลยทุกคนตอนนี้เราก็ได้ของมาแล้วนะคะจะบอกว่าช้อปปิ้งจนมือสั่นตอนนี้คือของเยอะมากทุกคนแล้วน้องดิฉันก็แข็งแรงมากนะคะถือข้าว หนึ่งแสนกิโลนะคะอยู่ในมือฝาข้างเดียวคือโหดมากทำไม่ได้ไม่หนักเลยมันแบบอีซี่อะน้องโอเคทุกคนตอนนี้ก็เห็นห้องแล้วนะคะน้องขึ้นเหนื่อยมากนะคะทุกคนอหอมได้มากโอเค okay, ไหมบุ๊คดีวิดียวได้หรือเปล่าก็ทั้งหมด อยู่ที่71.65อดา SGD ดอลลาร์สิงคโปร์นะก็ตกอยืระมาพันหกนะคะสำหรับการป่ะมาณางนี้ก็เราได้น้ำแอปเปิ้ลมาสองแล้วนะมันเป็นโปรโมชั่นนลทุกคนนี่ขออวดอะไรใหม่นะคะนี่เพิ่งซื้ออันนี้มาแตงกวาดองหยดน้ากลัวมากโอ๊ยเหมือนศพอะไรสักอย่างนะแตกหล่อนมันอร่อยมากฉันบอกเลยว่ากินอันนี้ไปแล้วแบบ ทองหล่อนคือจะแบบว่าเอาไขับถ่ายแบบสะดวกเวอร์นะคะมีข้าวสารอันนี้ลองเชิญนอ้ยไม่ใช่ข้าวข่าวธรรมดานะข้าวอะไรพูดไปข้าวกล้องไหคะข้าวกล้องเท่านั้นที่ทําให้เราได้โบยบินนะคะใช่แล้ว่าสุขภาพดีแน่นอนอสุขภาพดีถัดไปก็คือเสียสุขภาพขนมขุงห่อ เสียสุขภาพเลยอนะเสียสุขภาพจิตด้วยนะคะขนมพวกห่อนะฮะก็โซเดียกเปนเลเลยนี่นะคะแล้วก็ได้ที่มาร์คหน้ามาด้วยน่ารักมากเลยนะคะเป็นเป็นไ nice ลนะะ์แม็กแล้วก็มีเตเต็คู่เบเกอร์ใช่เป็นขนมปัง for breakfast นะคะมีชอลลา่าชอลลา่านะของเปดิดน,น,นี่ค่ะมีเทลล่าใส่อ่อใส่9ก0รกรัมนะคะอันนี้เลยนี่ a m r นะคะทุกคนมันจะได้ยินไหม Okay am not kimchi. I'm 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 not I'm not kimchi. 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 i That's it. you know You have to like, present it in English. Oh my god, he told me to speak English. But you know, like, many, many of my followers they are Thai people. So I don't know. Maybe I should speak Thai, you know.

เน,น,นี่ยค่ะโอเคทุกคนอยากดูอันี่ไหมคลิปกินแบบว่าคล้ายร ASMR แต่ก็ไม่ใช่ ASMR หร์คล้ายคล้ายๆมกแบกอ่ะคนรู้จักปะที่เขาแบบกินเหมือน ASMR ไม่ใช่โอเคเดี๋ยวเฟิร์นจะไปทำอาหารให้น้องแล้วก็ตัวเองกินก่อนนะคะเพราะว่านะคะเขาเรียกว่าอะไรคือนักรบต้องเดินด้วยทองปะเออโอเคโอเคทุกคน เดี๋ยวเฟจะทําชากินนะคะเดี๋ยวมาโชว์วิธีการทาชานะคะจะแบสาวสิงคโปร์นะคะก่อนแรกเราต้องมีถ้วยทาน้าชานะคะเป็นอันนี้นะคะแล้วก็ที่กองใบชานะคะอันนี้โอเคกล้กองคือสูงโอเอค okay. นะคะเรามีถ้วยนี้แล้วเราก็จะเอาใบชานะคะของเราก็จะเป็นชาตามือนะคะทุกคนเป็นอันนี้เลยนะคะชาตามืออันนี้เนาะ กุหลาบปวงสําเร็จชนิดผงนะคะแล้วก็จะใส่ไปเลยประมาณหนึงเนาะไม่ใส่เยอะมากนะคะแล้วก็ใส่ไปเลยนะแล้วก็ใส่ไปประมาณนี้นะคะไม่เยอะมากนะคะประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำร้อนนะคะมาเทาใส่น้ำร้อนที่เราแบบว่าต้มเดือดแล้วนะคะ เอามาเทใส,ส่นะคะก็จะเป็นฟิลนี้นะคะทุกคนมนก็จะเป็นสีคนดูนะว่าฉันกลัวแบบว่าน้ำร้อนโดนมือฉันอนะไม่เป็นไรใช่ไหมนี่เห็นไหมทุกคนมก็จะแบบแกเป็นน้ำกุหลาบออกมาเลยเป็นชาก,กุหลาบออกมาเลยนี่ก็ประมาณนี้นะคะเราก็จะแบบต้มไว้แล้วก็ปิดฝาให้มันเดือดกว่าเดิมนะคะปิดฝาไว้นะคะมีแได้แล้วนะคะเราก็จะทิ้งไว้อย่างงี้นะคะประมาณ3-4นาทีนะคะเราไ โอเคทุกคนตอนนี้ก็จะบอกว่าเราก็อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทุกคนคือแบบหน้าตาไอเร่นีไข่เจียวนะเพราะฉันไม่บอกว่าเอ้ยนี่เป็นอะไรคือไข่เจียวนะคะไม่ใช่ว่าเป็นไม่ใช่ทาสไข่หรือว่าอะไรนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นไข่เจียวที่ดิฉันไม่ทอดนะคะคือจะบอกว่าทอดแบบมีเดียมแรงนะคือแบบ กำลังดีไม่กำลังดีอ,อสุก,กำลังดีอันนี้ <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นอ่าเป็นอ,อกไก่นะคะแล้วก็ <c oughs> เป็นหมูเนาะใช่ <c oughs> นี่เครื่องดืง่มเราก็จะมีเป็นน้ำแอปเปลิลนะของส่วนของก,ก็จะเป็นชาบุร่าบนะคะเดี๋ยวขอรินชาไปกนอะพุพูดถึงอันต่อไปว่าเรามีอะไรกิมจิเย้ยเราก็มีกิมจิขอค,คุณพูดหมดแล้วเรามูเรามีกิมจิครับก็น่าจะมีซอสเป็นซอสจากเชียชานะซอสส่งเข้าประกวดซอสสีลาชาแล้วก็ซอสนากี อุ้ยละลอนละลอนเลยจ้ะโอเคที<ต>่เปิอันนี้อันนี้ภาษาคิดได้ว่าอะไรพิซซ่ i พ h ซซ่าเอ่อฝักกิ้งฮอตออ t มล็ดพิซซ่าโอ e ไม่ฝักกิ้งไม่อเ e ล็ดนะคะอันนี้ <laughs> อุ้ยจะบอกว่าข้าวเป็นข้าวกล้องนะคะฉันดีก็คือกินแล้วแบบสุขภาพดีมาก oh <my> อันสุดท้ายน้ำเนื้อสดๆนี่นะคะเ <laughs> อาอเป็น ไม่ว่าอะไรอ่ะหรือมอสสปริงโกอะไรสักอย่างไ่อะคือรูปภาพมันเป็นลำพวงเออเป็นแตงกวาดองคือจะบอกว่าอร่อยมากฉันเขียวดูยทุกคนโอ้มันฉ่ำนะนี่นะทุกคนนี่นี่นะคะลำพวงเอ้ยแม่แตงกวาดองนี่นะคะเห็นไหมเพืเห็นไหมนี่นี่ปั๊บไม่ได้ยินหรอ ตัดปวอย่างนั้นเลยตัดบวอย่างนั้นเลยเออรับไปป่ะโอเคก็เดี๋ยวจะขอตัวไปกินข้าวแล้วนะคะทุกคนก็ก็จะบอกว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็คือทั้งวันก็คือไปรับน้องที่สนามบินแล้วก็ไปรับน้องมาที่สนามบินแล้วก็เออพาน้องมาคอนโดนะคะแล้วก็เดี๋ยว เร็วๆนี้อาจจะถ่ายคลิปแบบว่าพาน้องไปโรงเรียนวันแรกอะไรอย่างีกนะคะแบบว่าเออไปเจอเพื่อนใหม่อะไรเอไรไ่ยใดแต่น้องดิฉันเพินเงียบม,มากคือหิวแล้วนะเพะื่อไม่เอาถ่ายคลิปแล้วติดคลิปดิแต่ว่าฝากติดตามช่องวี่เฟิร์นหน่อยอะไรยังไงเผื่อชอบผื่ไรอยู่วะ <c oughs> ทั้งวันไม่รู้ว่าชื่อช่องชื่ออะไรพิงกี้วอลิต้า ก็ฝากติดตามช่องทีพีบนูดิจ่าด้วยใช่นะคะทุกคนโอเคเราไปแล้วนะคะบ๊ายบายอนาคตพัฒนาแน่นอนเลยไหมคืออ๋อตอนนี้ไม่พัฒนาเลยไม่ได้ได้พัฒนามีมีไม้ไงเออเดี๋ยวมีไม้เออใช่เดี๋ยวมีซื้อไม้